ใจเลยอ่ะ
วิวิวิ
อุ้ย
ชนไอ้ดุ๊กว่า
เรียบร้อย ใช่เหรอ
ชนไอ้ดุ๊กว่า
เรียบร้อย อุ้ย
ชนวิ
ตาย
ไอ้ดุ๊กว่า
ชนไอ้ดุ๊ก แล้วก็ชนคันนู้นด้วย
โอ
นี่คุณผู้ชมครับภาพจากกล้องหน้ารถนะครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ากระบะแต่งซิ่งสีขาวขับมาด้วยความเร็วนะครับ
้อุ๊ย ครับ
แซงจากมุมด้านขวาไป
เออนี่
หลังจากนั้นนี่นี่นี่ไวมากเลย
อุ๊ย เร็วจริงนะ
แล้วก็ไปเสยท้ายรถเก๋งของคุณดุ๊กภูมินทร์นักข่าวสำนักข่าววันนิวนะครับ
ครับ
จนทำให้รถเก๋งของคุณดุ๊กเสียหลักเกือบหล่นจากสะพานเลยนะครับ
อืม
ใช่เหรอ
ยังไม่หมดกระบะคันดังกล่าวไปชนรถกระบะของชาวบ้านที่จอดอยู่ข้างทางอีก
ครับ
นี่สภาพรถของคุณดุ๊กนะฮะ
โอ้โฮ
นี่แอร์แบ็กทำงานนะฮะ
ครับ
คือพังยับเลยขับต่อไม่ได้ครับก่อนที่คนขับรถกระบะตีนผี จะอาศัยช่วงชุลมุนจอดรถทิ้งเอาไว้แล้วก็วิ่งหลบหนีเข้าไปในซอยเปลี่ยว
อืม
สภาพของรถกระบะ
โอ้โฮ
คือมาด้วยความเร็วอ่ะพังยับเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะ
เออ
เหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นที่บริเวณสะพานข้ามแยกบางกรวยไซน้อยนะครับที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาตำรวจก็มาช่วยตรวจสอบนะครับแล้วก็ยกรถไปเก็บที่โรงพัก ส่วนคุณดุ๊กภูมินนะครับยังคงอยู่ในอาการที่ตกใจนะครับบาดเจ็บภายนอกเล็กน้อยตอนนี้ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลต้องไปเช็คร่างกาย เจ้าตัวบอกว่าโชคดีนะไอ้จังหวะที่พอถูกชนเสร็จปุ๊บตั้งสติพอที่จะประคองพวงมาลัยได้ไม่อย่างนั้นอ่ะตกลงมาจากสะพานแน่ๆ
ครับ อืม
หรือไม่ก็จังหวะที่ฟาดกับแบรีเออร์ครับถ้าควบคุมรถไม่ดี
ครับ
คือพอฟาดแรงๆแล้วมันอาจจะพลิกตลบตกลงมาได้นะครับ
อืม
ทีนี้ถามว่า เขาขับเร็วขนาดไหนเดี๋ยวลองดูนะฮะจังหวะนี้ครับ
ครับ
วงจรปิดตรงตีนสะพานนี่นี่
โอ้นี่ๆๆ
ช่วงที่ขับขึ้นไป
ๆ โอ้โฮ
ลองดูอีกสักรอบหนึ่งนะฮะจะเห็นว่าเก๋งขาวของคุณดุ๊กเนี่ยขับนำไปแล้วก็มีรถกู้ภัยขับตามหลังจากนั้นเก๋งที่จับภาพเอาไว้ได้กล้องหน้ารถขับตามไปของคุณกิ๊กนรพรแล้วก็กระบะคันนี้อีกหนึ่งคัน
ครับ ครับแล้วนี่ คือถ้าเทียบความเร็วกับคันอื่นเนี่ย จะเห็นได้ชัดเลยว่ากระบะเร็วมาก
ใช่
อืม
สุดท้ายครับฝั่งของคนขับรถกระบะหลบหนีไปทีมข่าวติดต่อคุยกับนายจ้างของเขาครับนายจ้างเนี่ยบอกว่าลูกน้องโบกรถแล้วก็กลับมาที่โรงงานเพื่อมาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆเพราะว่าตอนนั้นตัวคนขับกระบะเขาอ้างว่าเขาไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเอกสารอะไรติดตัว
อืม ครับ
ตอนนี้เจ็บเหมือนกันครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วเจ็บหนักด้วยก็ดูจากสภาพรถสิครับ
ครับ
หัวแตก แล้วก็เจ็บที่หน้าท้องถามว่าเมาหรือเปล่า
อา
นายจ้างก็บอกว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอบไม่ได้แต่ถ้าดูจากคลิปภาพแล้ว
ครับ
ยอมรับว่าลูกน้องเนี่ยขับเร็วจริงๆครับ
สันนิษฐานกันว่าเขาเมาหรือเปล่าเพราะเขาแบบมาด้วยความเร็วและแรงมากเลยอะค่ะไม่เบรกเลยอะ
ใช่ผมเห็นเห็นรถสภาพรถแล้ว
อืมแต่เขายืนยันเหรอคะว่าเขาไม่เมา
เขาไม่ได้บอกนะ
ก็เลยอยากจะถามเขาว่าเออเขาเมาไหมเมื่อวานเขาสาเหตุเขาหนีเขาหนีทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ยังติดใจกันอยู่
แต่เรื่องนี้เนี่ยผมก็เนี่ยเข้าใจกรณีเนี่ยครับผิดตรงนี้ว่าเราไม่น่าเดินหนีอะไรยังไงก่อนเลยแทนที่อยู่เคลียร์จบก่อนเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเขาไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่าจะตกใจด้วยหรืออะไรยังไง
อืม
อ่ะทราบตัวเจ้าของรถกระบะแล้วนะครับเดี๋ยวจะมีการเรียกมาสอบปากคำและล่าสุดนะครับพนักงานสอบสวนของสภ.บางบัวทองครับเรียกผู้เสียหายทั้งสองรายพร้อมกับบริษัทประกันภัยเข้ามาพูดคุยนะครับกับตัวของนายแทน
ครับ ครับ
นามสมมุติซึ่งเป็นหัวหน้างานแล้วก็มีแม่ของนายกมลปินะกังนะครับคนขับรถกระบะมาเจรจาต่อหน้าพนักงานสอบสวนด้วย
อา
ก็นี่คุณดุ๊กนะใส่เสื้อสีขาว
ครับ
ก็อาการดีขึ้นแล้วตอนนี้ฝั่งของคนขับก็จะแสดงความรับผิดชอบเยียวยาค่าเสียหายให้กับคู่กรณีทั้งสองราย
เออ
ก็คือคุณดุ๊กแล้วก็รถของชาวบ้านอีกหนึ่งคันนะครับ
ครับ แหม จริง ๆ แม่มาแล้ว แม่น่าจะพาลูกมาด้วยนะ
แต่เมาหรือเปล่าอันนี้อยากรู้มากเลย
นี่ไง เออ
ต้องให้โรงพยาบาลไม่แน่ใจเมื่อคืนนี้ตอนที่ไปส่งปุ๊บได้ตรวจเลือดหรือเปล่า
นะ นะ ต้องรีบนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่รู้นะครับ
เออ ครับ